สวัสดีครับทีมงานย่ำค่ำนะครับวันนี้มารีวิวโดรนนะครับ บ้านทุ่งนาดีนะครับมา ฉีดคุมเลนนะครับ ก็ บ้านทุ่งนาดีนะครับเสียนะอันนี้ บ้านทุ่งนาดีนะครับก็มาฉีดคุมเลนให้ ติดต่อได้นะครับ ช่างธงเป็นคนเติมยานะครับ เมื่อเช้านี้ไปฉีดใครมาครับช่างธง
ของลุงตุ๋ยลุงตุ๋ย
หลวงตุ๋ยนะครับ
แต่ลุงไม่ได้นอนเลยเมื่อคืน
เออ ช่างธงไม่ได้ไปทำบ้านนะครับวันนี้ก็มา ฉีดยาเติมยา เมื่อคืนสงสัยได้ไพ่เยอะมั้งเมื่อคืนเนี่ย เสียอยู่แหม ก็ธรรมดาครับมีได้มีเสีย ท้องฟ้าอาจจะมืดมืดหน่อยนะครับเพราะว่าครึ้มวันนี้ ครับสนใจติดต่อนะครับฉีดยาข้าวยาข้าวโพดมัน คุมเลนได้นะครับ บ้านทุ่งนาดีเรานี่นะครับ ไกลไกลไปหมดนะครับต่างประเทศก็ไปนะครับแต่ว่าต้องเสียค่าเครื่องบินให้
ข้าวแล้ว เตรียมไว้จะไปกินข้าวแล้ว กินหรือเปล่าจะได้ซื้อมา
ซื้อมาเหรอ
ผัดกะเพรานะ
กะเพราหมู กะเพราหมูสับ
ตัวนี้ถัง ถังยาประจุได้ ยี่สิบลิตรนะครับ ถึงไหมเนี่ยไม่น่าจะถึง สิบห้าลิตรหรือยี่สิบลิตรถังยา สิบลิตร สิบลิตรนะครับ การฉีดก็ละเอียดดีนะครับเพราะว่า ตามใจลูกค้านะครับ วันนี้มาฉีด เมื่อเช้าไปฉีดมาแล้วสิบไร่วันนี้มาอีกสิบกว่าไร่ นี่ครับดำไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็กล้าเหลือ เมื่อวานนี้โอ้โหรอดซะแย่เลยรถดำติด ไม่มีเวลารีวิวให้เลย เพราะว่าต้องไปช่วยเขา ตอนที่ย่ำก็ไม่ติดมาติดตอนดำเนี่ยโหลม อันที่รีวิวเมื่อวานเนี่ย ละอองยาฟุ้งๆครับวันนี้ ครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ สนใจก็ติดต่อได้นะครับที่เบอร์เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ครับ ลมแรงๆนะ ก็จะบินกลับไปที่เก่าที่ยาหมด